ช่อง Sanonoi story ขอเสนอนิทานเรื่อง รักทรยศ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่ง สองผัวเมียทำอาชีพตัดไม้ ทำเสาหลักขายส่งสวนต่างๆ ที่เขาสั่ง โดยได้เงินท่อนละ50 สตางค์ สองผัวเมียจะช่วยกันทำแบบนี้ทุกวัน เช้ามาก็จะนำรถเข็นไม้ที่ตนนั้นทำขึ้นเอง ไปขนไม้ในป่า หลักๆ คนจะสั่งไม้ไผ่และไม้กระถิน ทั้งคู่ช่วยกันทำงานหามรุ่งหามค่ำ จนมาวันหนึ่ง เมียเกิดตั้งท้องลูกคนแรก สองคนตื่นเต้นอย่างมาก แต่ก็มีความกังวลใจอย่างมากเช่นกัน เพราะลำพังทั้งคู่หากินกันยังไม่พออยู่แล้ว หากลูกออกมาจะทำยังไง แต่แล้วโชคชะตาก็เข้าข้างสองผัวเมีย ทั้งคู่ได้รับงานสวน เขาสั่งให้ตัดมากมาย จนทำให้สองผัวเมียต้องจ้างคนงาน และต่อมาทั้งสองก็ได้มีออเดอร์ล้นหลามมามากมาย จนทำให้ทั้งคู่มีเงินมีทอง และต้องจ้างคนงานระยะเวลาก่อนที่ลูกจะคลอดนั้น สองคนผัวเมียก็เริ่มเก็บหอมรอมริบ มีเงินมีทอง และก็ได้เปิดร้าน รับจ้างคนงานตัดไม้เพิ่ม และรับทำเสาหลัก ต่อมาทั้งคู่ก็ต่อยอดจากการทำเสาหลักไม้ กลายเป็นหล่อปูน ทำเสาปูนเป็นหลัก จนกระทั่งมีเงินทองร่ำรวยขึ้น แล้วในที่สุด ลูกของเขาก็ได้ลืมตาออกมาดูโลก เป็นบุตรชาย ผิวขาวหน้าตาน่าเกลียดน่าชังอย่างมาก ทั้งคู่ก็เลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่ สองผัวเมียตั้งชื่อให้ว่าทองใบ เมื่อเขาโตขึ้น พ่อแม่ก็แก่ชราลง ให้ทองใบดูแลกิจการร้านต่อ ทองใบก็ช่วยพ่อแม่ทำงาน จนมาวันหนึ่ง ทองใบเห็นว่าพ่อแม่แก่ชราจึงรับสมัครพนักงานหญิงให้มาดูแลคอยทำความสะอาดร้าน และดูแลพ่อแม่ของเขาด้วย หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่านางยาดา ตอนมาทำงานแรกๆ เธอก็เป็นคนทำงานดีทุกอย่าง ต่อมายาดาเริ่มขี้เกียจ และเห็นว่านายทองใบนั้นก็เป็นชายโสด แถมยังรวย ทำงานเก่ง ยาดาเลยคิดจะจับทองใบมาทำผัว แกล้งทำดีต่อพ่อแม่ทองใบ จนทำให้เขารักและเอ็นดูตนเอง พ่อแม่เห็นบุตรชายตนนั้น หัวใจยังว่าง พ่อกับแม่ก็อยากจะอุ้มหลาน เลยอยากได้ยาดามาเป็นลูกสะใภ้ และก็ได้เชียร์เธอให้ลูกตนเองเอาทำเมีย เพราะความที่ยาดานั้นเสแสร้งแกล้งทำดี นายทองใบเลยลองเปิดใจคบหายาดาดู และแล้วก็เข้าแผนทางของนางยาดาที่ตั้งใจจะจับนายทองใบมาทำผัว นายทองใบกับพ่อแม่ก็ไปสู่ขอนางยาดาให้มาเป็นเมีย ยาดาแรกๆ เธอทำดีพูดจาดี ฉอเราะเอาอกเอาใจผัว จนทำให้ทองใบหลงรักจนหัวปรักหัวปลำ พอนานวันเข้า อาการและนิสัยแท้จริงนางก็เริ่มออก ยาดาเริ่มทำไม่ดีกับพ่อแม่ทองใบ ใส่ร้ายว่าพ่อแม่นั้นเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ดีทำร้ายเธอบ้าง และยาดาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ทองใบก็เชื่อเมียทุกอย่างจนลืมพ่อและแม่ เมียให้ทำอะไร เขาก็ทำทุกอย่าง จนมาวันหนึ่ง แม่เกิดป่วย เพราะแก่ชราแล้ว พ่อเองก็ดูแลเมียไม่ไหว นางยาดาเลยพูดกับนายทองใบว่า พี่ทองใบ เราเอาแม่ไปไว้ที่ศูนย์ดูแลคนสูงอายุเถอะ ฉันดูแลไม่ไหวหรอก เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว ทองใบก็พูดอ้ำๆอึ้งๆ แล้วก็บอกเมียว่า เอาอย่างนี้ พี่ปรึกษาพ่อก่อนนะ พี่จะถามพ่อทำไม ถามไปพ่อก็ดูแลไม่ไหวหรอก ฉันนี่นะสิ ดูแลเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว ก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่ไปบอกแม่ให้เก็บข้าวของก่อนนะ รีบๆไปเลยพี่ นายทองใบหลงเมียจนไม่สนพ่อแม่ว่าตัวท่านนั้นจะรู้สึกยังไง แต่เมื่อแม่ได้ยินลูกชายคนเดียวต้องการให้ตนไปอยู่ที่อื่น แม่จึงเศร้าใจและยอมไปแต่โดยดี ผู้เป็นพ่อก็โมโหมาก เดินมาหาลูกชาย ไอ้ทองใบ ทำไมแกถึงให้แม่ไปอยู่ที่อื่น นั่นแม่แกนะ ที่อื่นที่ไหนกันล่ะพ่อ นั่นบ้านพักคนชรา มีคนอยู่ตั้งเยอะแยะ แม่จะได้ไม่เหงาอีกด้วย พ่อถึงกับสายหน้า ลูกชายหน้ามืดตาบอด เชื่อคำเมียจนทำให้พ่อนั้นต้องออกจากบ้านไปด้วย และแล้วนายทองใบก็อยู่กับเมียสองคน ทองใบกับเมียก็ดูแลร้าน นานๆทีจะไปเยี่ยมเยียนพ่อแม่ตน นางยาดาก็วางอำนาจบาตรใหญ่ บ่นด่าว่าคนงานรับจ้างสารพัด จนมีคนงานเข้าออกบ่อยๆ นายทองใบก็ไม่เคยสนใจ และไม่เคยตักเตือนเมียเลย แถมยังถูกเมียบ่นด่ากลับ กลัวเมีย และแล้วในที่สุด ร้านที่พ่อแม่ตั้งใจทำมาทั้งชีวิต เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีไว้เลี้ยงดูลูก ก็เริ่มไม่มีคนงานมาทำ ติดป้ายรับสมัครเท่าไหร่ก็ไม่มีใครมาทำมาสนใจ เพราะผู้คนนั้นต่างไม่ชอบเมียของนายทองใบ แถมไล่ลูกน้องออก แล้วยังไม่จ่ายเงินส่วนที่เหลือที่เขาทำงานค้างไว้อีกด้วย โกงค่าแรงคนงาน จนทำให้เขาพูดกันปากต่อปาก และแล้วในที่สุด ร้านต้องปิดตัวลง นางยาดาเอง เห็นแล้วร้านน่าจะไปต่อไม่ไหว เธอเลยแอบขโมยสมบัติของพ่อแม่นายทองใบในบ้าน แล้วหนีจากไป เธอคิดว่าทองใบคงอับจนหนทางแล้ว คงเลี้ยงดูไม่ได้แล้ว และแล้วพอร้านปิดตัวลง ตัวเมียก็หนีหายจาก ทองใบเสียใจมาก ร้านก็กลายเป็นหนี้สิน สมบัติพ่อแม่ก็ถูกเมียขโมย เมียรักเอาไปจนหมด ตนเองอับจนหนทาง ตนจึงนึกถึงพ่อแม่ที่ตนเคยทำกับท่านไว้ เพราะเชื่อคำเมีย หลงเมียจนหน้ามืดตาบอด นายทองใบเลยตัดสินใจไปรับพ่อกับแม่กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็กล่าวต่อท่านว่า
พ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ทำผิด เชื่อคำคนไม่ดี จนทำให้พ่อแม่ต้องลำบากแบบนี้
ด้วยความที่พ่อแม่นั้น พอเห็นลูกสำนึกได้ ก็ให้อภัยทันที แถมยังบอกอีกว่า ทองใบ พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะ ทองใบเอ้ย พ่อแม่อโหสิกรรมให้หมดทุกสิ่งอย่างนะลูก ต่อไปขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญร่มเย็นนะลูกนะ ทองใบก็ได้เล่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ทั้งเรื่องนางยาดาและร้านที่กำลังจะเจ๊งในไม่ช้า แถมยังถูกขโมยสมบัติไปอีก แต่พ่อแม่ทองใบนั้นเป็นคนที่ยากจนมาก่อน เลยไม่ยากกับการเริ่มต้นใหม่และความลำบาก สองเฒ่าเลยตัดสินใจไปคุยกับคนงานตนเองคนเก่าๆ ที่เคยอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมา และยังได้ไปของานจากลูกค้าคนเก่าๆ ให้ช่วย สองผัวเมียต่างได้รับความช่วยเหลือทันที เพราะพ่อแม่ของทองใบเป็นคนดี มีแต่คนรัก และลูกน้องเก่าๆ ก็รักแกมาก และแล้วในที่สุด กิจการพ่อแม่ก็กลับมามั่งมีอีกครั้ง ทองใบก็ดูแลเช่นเดิม แต่ทำให้ดีกว่าเดิม เพราะตนนั้นเคยผิดพลาดมาแล้ว รอบนี้มีลูกค้าไหลมาเทมามากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ ต่อมามีคนงานมาคุยกันที่หลังร้าน ระหว่างพักเที่ยงกินอาหาร พูดถึงนางยาดาว่า เฮ้ยพวกแก ได้ข่าวแม่ยาดาไหม เขาว่าถูกเจ้าหน้าที่จับตัวไปแล้วนะ เธอชอบหลอกลวงคนอื่นไปทั่ว หลอกจนหมดเนื้อหมดตัว แล้วก็ลักขโมยสมบัติคนอื่นเขาไปจนหมดเลย ยายคนนี้เป็นคนไม่ดีนะ พอหลอกให้เขารัก แล้วขโมยของสมบัติไป แล้วก็หนีหายไปแบบที่มาหลอกนายทองใบกับพ่อแม่เลยละ เมื่อทองใบได้ยินเขาพูด ก็เศร้าใจ พ่อแม่ของเขาบังเอิญได้ยินเช่นกัน เลยบอกลูกว่า ทองใบเอ้ย เรื่องที่มันแล้วไปแล้ว ก็ปล่อยให้มันแล้วไปเถอะนะลูก อโหสิกรรมให้นางเถอะ แล้วลูกก็เริ่มต้นใหม่นะ นางก็ได้รับกรรมที่นางทำสะสมไว้แล้ว ทำใจเถอะนะลูก ทองใบเลยตั้งใจว่านับตั้งแต่นี้ไป ตนจะไม่เอาเมียอีกต่อไป จะดูแลพ่อแม่ตนอย่างเดียว และเขาก็ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดีได้สมใจ ทองใบเริ่มต้นชีวิตใหม่ และอยู่ดูแลที่ร้าน ดูแลพ่อแม่และลูกน้อง กันอย่างมีความสุขแบบนี้ตลอดไป จบแล้วนะคะ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanonoi story ได้ทำนิทานเรื่องเล่าดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ